ก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้ โดยที่เราไม่ย่อท้อทำความเพียรอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ดังเช่นพระมหาชนกนะครับ แล้วก็มีการใคร่ครวญพิจารณาปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา นั่นก็จะทำให้เรานั้นสามารถประสบความสำเร็จในทางโลกก็คือในทางการงาน การใช้ชีวิต การมีคู่ครอง ลึกไปจนถึงทางด้านจิตใจก็คือมีจิตใจที่สงบ ไปจนถึงขั้นจิตวิญญาณก็คือหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงนะครับ สัมโพธคามีสุขตัปปะเวทิโต เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ รู้พร้อมคือครบเครื่อง ถ้าเป็นอาหารก็เรียกว่ากลมกล่อมครบรสนะครับ ถ้าเป็นการแก้ไขปัญหาชีวิต ก็เรียกว่ามีอุปกรณ์นะครับ มีเครื่องไม้เครื่องมือให้กับชาวพุทธเราได้นำหยิบฉวยมาแก้ปัญหา